วิธีนับปกติสังขยา เอกะหนึ่งทวิสองติสามจตุสี่ปัญจห้าชะหกสัตตะเจ็ดอัฏฐะแปดนวะเก้าทัสสะสิบเอกทัสสะสิบเอ็ดทวาทัสสะภาลัสสะสิบสองเตลัสสะสิบสามจตุทัสสะจุนทัสสะสิบสี่ปัญจทัสสะปัณณรัสสะสิบห้าโสรัสสะสิบหกสัตตรัสสะสิบเจ็ดอัฏฐรัสสะสิบแปดเอกูนะวีสติอูนะวีสะสิบเก้าวีสะวีสติยี่สิบเอกวีสติยี่สิบเอ็ดทวาวีสติภาวีสติยี่สิบสอง เตวีสติยี่สิบสามจตุวีสติยี่สิบสี่ปัญจวีสติยี่สิบห้าฉัพพีสติยี่สิบหก สัตตวีสติยี่สิบเจ็ดอัฏฐวีสติยี่สิบแปดเอกูนัตติงสะ อูนัตติง ติงสะยี่สิบเก้าติงสะติงสติสามสิบ เอกติงสะสามสิบเอ็ดทวักติง สะ พัตติงสะสามสิบสองเตติงสะสามสิบสามจตุติงสะสามสิบสี่ ปัญจติงสะสามสิบห้าฉัตติงสะสามสิบหก สัตตติงสะสามสิบเจ็ด อัฏฐติงสะสามสิบแปดเอกูนะจัตตาลิงสะ อูนะจัตตาลิงสะสามสิบเก้าจัตตาลิงสะตาลิงสะสี่สิบ เอกจัตตาลิงสะสี่สิบเอ็ดทเวจัตตาลิงสะสี่สิบสอง เตจัตตาลิงสะสี่สิบสามจตุ จัตตาลิงสะสี่สิบสี่ปัญจจัตตาลิงสะสี่สิบห้าชะจัตตาลิงสะสี่สิบหก สัตตะจัตตาลิงสะสี่สิบเจ็ด อัฏฐจัตตาลิงสะสี่สิบแปดเอกูนะปัญญาสะ อูนะปัญญาสะสี่สิบเก้าปัญญาสะปัณณสะห้าสิบ